ไม่มีสถานการณ์ใดเลย ที่เกิดขึ้นกับเรา และทำให้เรา ไม่สามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา เราสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ ไม่ว่าสถานการณ์ที่ดีหรือร้าย พระองค์จะเปลี่ยนมัน ให้เป็นผลดี ต่อชีวิตของเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เข้ามาด้วยความเชื่อ ข้าพระองค์เชื่อว่า พระองค์ ไม่เคยละทิ้ง ไม่เคยทอดทิ้ง ชีวิตของข้าพระองค์เลย ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์เสมอ พระองค์ประทานกำลัง ที่เข้มแข็ง ให้กับข้าพระองค์ พระองค์ทรงช่วยเหลือ เมื่อข้าพระองค์ ร้องแสวงหาพระองค์ด้วยสุดหัวใจ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงดีต่อข้าพระองค์ ทรงดี ทรงดี ทรงดียอดเยี่ยม ความดีของพระองค์ ไม่ใช่ดีบ้าง แต่ทรงดียอดเยี่ยม พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ในเช้าวันนี้ เพื่อขอบพระคุณ ข้าพระองค์มองย้อนกลับไปในอดีต พระองค์ทรงช่วยเหลือข้าพระองค์มาตลอด ไม่เคยทอดทิ้งเลย ข้าพระองค์ได้อยู่ในความรักของพระองค์ ความรักที่พระองค์ทรงดูแล ทรงช่วยเหลือ ทรงปกป้อง ทรงกู้ข้าพระองค์ออกมา จากความทุกข์ยาก สถานการณ์ที่ดูจวนเจียน สถานการณ์ที่ทำให้ หลายครั้ง ข้าพระองค์ก็กลัว แต่เมื่อข้าพระองค์ ตัดสินใจ ที่จะร้องหาพระองค์ ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ไม่เคยมีสักครั้ง ที่พระองค์จะทอดทิ้ง หรือไม่ฟัง คำอธิษฐานของข้าพระองค์ หัวใจของข้าพระองค์ มันล้นเอ่อออกมา เป็นการขอบพระคุณ พระเจ้า หัวใจของข้าพระองค์ ได้รู้จัก พระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ แต่ทรงเต็มบริบูรณ์ ด้วยความรักและความเมตตา เมื่อข้าพระองค์ พลั้งพลาดไป พระองค์ทรงสัญญา ว่าหากข้าพระองค์ สารภาพบาป ด้วยความจริงใจ พระองค์จะโปรดยกโทษ และให้อภัย ความผิดบาปของข้าพระองค์ ความรักของพระองค์ มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพระองค์จึงไม่กลัว ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะความดี และความรักมั่นคงของพระองค์ จะติดตามข้าพระองค์ไป พันชั่วอายุคน ข้าพระองค์ตัดสินใจ ที่จะแสวงหาพระองค์ แม้ในยามที่ข้าพระองค์สุขสบาย ในยามที่ข้าพระองค์ มีพระพรอยู่เต็มตัก ข้าพระองค์ก็จะแสวงหาพระองค์ ในยามที่ข้าพระองค์ดูเหมือน ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ แต่ข้าพระองค์ก็จะแสวงหาพระองค์ ไม่ว่ายาม ทุกข์ หรือยามสุข ข้าพระองค์ก็จะแสวงหาพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ขอทรงสัมผัส หัวใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์นับวันเวลา ที่จะได้อยู่กับพระองค์ ชั่วนิจนิรันดร์ ขอพระองค์เข้ามา และสัมผัสข้าพระองค์ด้วยเถิด ขอประทานกำลังเรี่ยวแรง ขอประทานความเข้มแข็ง ให้กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเข้มแข็งขึ้น โดยพระคุณ ข้าพระองค์จะดำเนินชีวิต ที่จะถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ไม่ว่าข้าพระองค์จะทำสิ่งใด ข้าพระองค์จะทำเพื่อถวายแด่พระองค์ พระเจ้าที่ข้าพระองค์รัก ไม่มีอะไร ที่จะบอก ที่จะแสดงออก ต่อความรักที่มีต่อพระองค์ ได้ดีไปกว่า การทำให้พระองค์พอพระทัย ขอพระวิญญาณของพระองค์สำแดง เพื่อข้าพระองค์จะรู้ ว่าทำสิ่งนี้ พระเจ้าพอพระทัย ข้าพระองค์ต้องทำประการใด ที่พระเจ้าของข้าพระองค์ จะชื่นใจ ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะสำแดงความรัก ที่ข้าพระองค์มีต่อพระองค์ ด้วยสุดหัวใจของข้า แต่ข้าพระองค์ทำด้วยกำลังของข้าพระองค์เองไม่ได้ ข้าพระองค์ต้องการกำลังจากพระองค์พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์รักคนอื่นไม่ได้ ข้าพระองค์ต้องการจากพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอพระองค์เมตตา ขอทรงช่วย ให้ความ มุ่งหมายในใจของข้าพระองค์ จะสำเร็จ ข้าพระองค์ไม่ได้มีความมุ่งหมายที่จะอยู่ในโลกนี้ เพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง ข้าพระองค์ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในโลกนี้เพื่อจะร่ำรวย แต่ข้าพระองค์มีจุดมุ่งหมายที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อผู้ที่รักข้าพระองค์ อย่างสุดหัวใจ ข้าพระองค์มั่นใจว่า พระองค์พระเจ้า ทรงรักข้าพระองค์ ความรักที่พระองค์ พิสูจน์ คือการยอมสละ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ จะรอดจากบาป ชดใช้ เวรกรรม กรรมเวร ที่ข้าพระองค์เคยทำมา ข้าพระองค์เคยเป็นคนชั่ว แต่วันนี้ จิตใจของข้าพระองค์ ไม่ปรารถนา ที่จะทำสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น แม้ข้าพระองค์อาจจะ ไม่ได้ไปปล้นหรือฆ่าใคร แต่การกระทำของข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์ก็รู้ได้ว่า มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย ขอประทานกำลัง ให้กับข้าพระองค์ ขอผ่าตัดและเปลี่ยนหัวใจของข้าพระองค์ใหม่ ขอผ่าตัดและเปลี่ยนความคิดของข้าพระองค์ใหม่ ให้หัวใจและความคิดของข้าพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ ขอทรงชำระข้าพระองค์ ด้วยพระโลหิตของพระองค์ ให้ความคิด และความมุ่งหมายในจิตใจของข้าพระองค์นั้น จะสะอาด และบริสุทธิ์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์สามารถทำการดีได้ ทำดีต่อคนอื่นโดยไม่หวัง ผลตอบแทน ไม่หวังแม้กระทั่ง การขอบคุณ ไม่หวังสิ่งใดเลย ทำเหมือนที่พระองค์ทรงทำ ต่อชีวิตของข้าพระองค์ ไม่หวังแม้กระทั่ง การขอบคุณหรือการแสดงออก ขอให้ ความคิดและแรงจูงใจของข้าพระองค์นั้น จะสะอาด ขอประทานสันติสุขให้แก่ข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอประทานสันติสุข เพื่อข้าพระองค์จะทำสิ่งดี และไม่ท้อใจเลย จะไม่ท้อใจอีกต่อไป เมื่อข้าพระองค์จะทำสิ่งดี พอรางวัล ข้าพระองค์มีอยู่ในพระองค์อย่างบริบูรณ์ และข้าพระองค์ ไม่คาดหวัง จากใคร อีกต่อไป ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร พี่น้องผู้เชื่อของลูก ทุกคน ไม่ว่าเขาอยู่คริสตจักรไหน ขอทรงใช้พวกเขา ให้ทำการดี เพื่อพระองค์ ทำการดีต่อผู้อื่น เป็นตัวแทนขององค์พระเยซูคริสต์ ในโลกนี้ ขอประทานการช่วยกู้ ให้กับคนที่ถูกผีร้าย กลั่นแกล้ง ขอทรงช่วยกู้พวกเขา ปลดปล่อยพวกเขาเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน